ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ມາເບິ່ງມາຊົມ ທັກທາຍສະບາຍດີ. ມື້ນີ້ກໍຄອບຄົວເຮົາກໍເຮັດຮົ້ວຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ເຮັດຂຶ້ນມາຮອດພີ້ແລ້ວ ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວເດ້ ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວ. ທັນວານ້ອຍກໍເຫັນເອື້ອຍແລ້ວກໍບືນຢາກໄປແລ້ວບາດນີ້ ຊິພາບັກຫຳໄປເບິ່ງ. ແຕ່ວ່າອາກາດມື້ນີ້ກໍຮ້ອນແຮງ ວ່າຊິພາກັນໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງກໍທາງເບິ່ງ ຄັນບໍ່ລອບແລງ ຫຼືວ່າມື້ອື່ນ ມັນແດດບໍ່ໄຫວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູ້ກັບມົດແດງ. ໄປ ໄປທາງນອກ. ໂຫ ງາມແທ້. ຊິໄດ້ມາຫາມລັດໄປທາງພີ້ເນາະ. ປາກະບ່ອນຢູ່ບຸ້ຍບຸ້ຍຢູ່. ຕົ້ນບັກຫຸ່ງເພິ່ນກໍເປັນເທື່ອໃດກໍຫຼົ່ນຖິ້ມເບິດໝາກນ້ອຍມັນ. ແດດແບບນີ້ນ້ຳໂຊລາເຊວກໍໄຫຼແຮງໆ. ບາດນີ້ມາເປັ່ງໃສ່ໜອງນີ້ ໜອງນ້ອຍໜອງນີ້ ໄປຫົດຜັກ ຫົດເຂົ້າໂພດ ເຂົ້າໂພດ. ຮົ້ວກໍໃກ້ຊິແລ້ວແຫຼະ. ນ້ຳໜອງ ໜອງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສງາມອີ່ຫຼີ. ພ້ອມຫຼິ້ນພ້ອມໂດດນະຄະ. ໝາກສຸມສ່ຽວກໍເຖົ້າເບິດແລ້ວ ແກ່ເບິດແລ້ວ. ມັນຊຶມລົງຮອດໄຮ່ນາເຂົາໄດ້ນີ້. ແລ້ວເຮົາກໍປູກຕົ້ນໝາກມ່ວງ ປູກຕົ້ນໝາກພ້າວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈເດີ ຂອບຄຸນທີ່ມາເບິ່ງມາຊົມ. ເຮັດມາຮອດພີ້ແລ້ວ ມື້ນີ້ອາດຊິແລ້ວສຳເລັດ. ແມງສ້າງເດ້ນີ້ ເຫຼືອແຕ່ກາງ. ຜູ້ຕົ້ນແຄມຖຽງນະຜູ້ ແຄມເຮືອນຜູ້. ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໄປເຂົ້າຮົ່ມ ເຂົ້າຮົ່ມ. ໂອເຄ ມາແຊ່ນ້ຳໄວ້ ປູແມ່ມັນອອກແລ້ວບໍ່? ຂອງແມ່ເຊມາກັນນັ້ນ.
ອອກໄປຊູ ພໍ່ຊິຕັດນີ້.
ອອກ ອອກ.
ກໍໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ເຮົາກະແຕກແໜງແລ້ວເດີນະ.
ແໜງແລ້ວ.
ເອີ
ລະວັງໝໍຫັກເດີ.
ມັນກິນເນາະ. ນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສາມແໜງ. ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນອະໄລເລີຍ.
ມັນຫັກແລ້ວບໍ່? ນີ້
ອັນນີ້ກະບີໃຊ່ໄໝ?
ໂອເຄ ຕັດອອກແລ້ວ.
ຮະ?
ບໍ່ປົດກະຢ່າຕິລູກ. ຢາກປົດບໍ່? ໃສ່ໄວ້ມັນແດດ.
โอ้ พ่อเข็มขึ้นมาตัด
ฮ่า
<laughs> ไหวหรือวะ
คือบ่คือเลื่อยเครื่อง
ซื้อเอาซะเหี่ยวเอ้ย
ที่สั่งอยู่ สั่งมาตัด ไว้ตัดละขั่ว ไว้ตัดฟืนลงเตา
ตัดนั่นตัดนี่เนาะ
ให้กูผมนี่
เด็ด ตอนนี้เจ้าก็ตัดบ่เหี่ยวนี่ จะว่าออกแหนงนี่ แหนงบักใหญ่มันในขาบักหำนะ หน่อไม้นะ เขาคัน
บีบใบมันออก
เขาไปหาขายนะเหี่ยวได้เป็นแสนสองแสนพู้น
ขาย
เอ้า กันนั่นนั่นเด้ หน่อนางขาวมัน บ่แม่นเราไปเอาวางเทิงผู้บ่ยัก หรือจังใด
บ่ว่าบ่เขาชาวลิน
มาพี่ลูก มันสิล่มใส่พานไทย หึมหึมหึม หาดอก พี่มาเอามากระโดน พี่ปิดมากระโดนมันเลยใช่นี่ มาให้น้องเล่นนี่ ให้ไม้ลงก่อนก็ได้ เฮ้ย สบายดีป่าลุงแน่ ผู้บ่นั่งเพิ่น โอ้
อ๋อ ตรงเขาโรงเรียนน่ะได้นะ หัวแม่เฒ่าพุ่น อยู่ปลายไม้พุ่น เขาโรงเรียนน่ะได้นะ ครูบอกว่าคือนั่งหัวแม่ใหญ่เด้อ
บอกว่าคือนั่งไปเลยคือนั่งหัว
เออ ให้นั่งหัวผู้เฒ่าเด้อ ครูบอก ครูบอก เขาโรงเรียนน่ะ
ย่านเพิ่น ปั๊บตีลังกาตกปุลงไปหั่นน่ะ พอดีเลย ห้ามออกไปนอกบ่
ตัดอีกแค่พอแล้วจะออกได้มันบ่ ว่าบ่
มากระโดดนะ
แกะเบิ่งกะ
แกะเบิ่งดู ต้นกระโดน
เอาผ้ามาดู ปลอดผ้ามาตัด
ต้นของเขาด้วยเนี่ย เขาสามารถตัดแต่
ฮะ
มาต้นเป็นของเขาอ่ะ
ก็บ่ใช่
ตัดแต่งามันกิ่งมันนั่นแหละ
ดอกมัน
ไถ
มันมาหาเฮา เขาปล่อยเขา
เนี่ย มีถั่วบ้าน
โอ้ย หมากมันหลายอีหลีบัดนี้ เฮียบ่เอาไปตำอีกบ่
บ่เคยกินจักเทื่อ
เนยก็ยังกินบ่เป็นบ่ ฝาด
ที่
เฮาโอนนั่นแหละ
พู้น พระเอกน้อยเพิ่นก็ได้ ป้าลุงว่าบ่ให้เล่นไม้ได้หำ ถ้าอยู่ดอกอยู่ไกลแม่ บ่ล้มดอก ทำไมเพิ่นเล่นผู้เดียว เพิ่นก็ย้านล้มใส่ไม้หั้นแหละเนาะ ใส่หูใส่ตาใส่ท้อง ย้านเจ็บ แม่นความพี่น้องบอก โอ้ย แต่ว่าเด็กน้อยกับไม้นี่มักแท้ๆ ได้ ว่า เออ อันนี้ อันนี้ เล่นอันนี้ อ่ะ นี่ เล่นอ่อนๆ นี่ น่าน ใช่ เออ มาให้แม่มาใหม่นะ แม่ไว้มา แม่ไว้มาใหม่นะ เออ ถิ่มซะลูก บ่เล่น
แล่นไว้ให้อีเหลืองหัวดี หัวดีได้อีเหลือง หัวดีดี
เด็กน้อยเขาบ่อัดทั่ว ใช่ลูก อันนี้อ่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดย
โอ้ ฮ้อนแท้นี่
มาเห็นไหม
มื้ออื่นมื้อฮื้อมันสิหนาวอีกแหละ
มื้ออื่นมื้อฮื้อสิหนาว โอ้ย มาช่างว่าแท้ฮ้อนๆ เพิ่นสิมาหนาว ตัดออกแล้วเด้อนี่พี่น้อง
สิได้โดดน้ำคือว่าแล้วมันไหว
โดดได้ไหม อีตามบ่ เหลืออีกสามก่อพออยู่จักเนาะ
สองก่อ
สองก่อบ่ ต่ออีกบ่นี่
บ่ได้มาไต่น้ำหมากกัน
อากาศฮ้อนสิตอกให้มันแล้วพุ่นน่ะ แล้วก็สิเฮ็ดกระท่อมน้อยอยู่
อยู่กระท่อมมา หญ้าบ่ทันมีจักสิไปซื้อ
คันว่าอยู่นี่แล้ว
ระวังเด้อ สิไปทางขาดเด้อ ให้ดูกัน
สุดแล้ว <laughs> เด็กน้อยก็กินแต่น้ำ เด็กน้อยก็ได้ เฮ้ย พ่อเข็มสิพาโดดน้ำนี่
มักโดดนะบ่ โอ้ย ลมมาพัดสิขุดใช่บ่จัก
มา มา มางัด มางัดนี่
ลมมาพัดสิขุดใช่บ่จัก
ลมมาพัด
ตะนางโตเนาะ โตไม้ใช่เนี่ยบ่
โตยามันเห็นไหม
ไม้ คือว่าไม้เก็บออกนำหมู่นั้นมาต่อ ที่ว่าดีไปจักมันออกแล้วคู่อันโตแล้วนี่ มันสั่นแห้งแท้ โตบ่ยามันเนาะ
เตามันแก๊สแดดอยู่บ่
ต่อขึ้นดีกว่า หน้าไม้เฮาก็มีนะมื้อน่ะ นี่
เสามันสั่นเนาะ
สิได้ตะนางนี่มันขุดได้นี่ นี่ได้ไม้ซ้อนออกมาก็มาตอกที่
ทางใด เขาได้บ่ทางนี้ ไปไหม
เขาได้มาหั่นน่ะ ถอนออก ไปหาเก็บไม้ก็เด้อ ไปเบิ่งไม้ตลาดก่อน สิได้แต่ว่าเนาะ
รถใหญ่มาส่งน้ำพี่น้องเอ้ย ส่งน้ำกิน น้ำดื่ม ช่วงนี้ก็เปลือง เพราะว่าอากาศมันร้อน น้ำเปลืองน้ำ สั่งมาไว้ ขาดน้ำบ่ได้เลยได้ช่วง โรงงานน้ำดื่มแสงคำ เลาะส่งหลายหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย
เอาชื่อไปเพิ่มเติมเลยนะ ของคุยนะ
เห็นรถใหญ่บ่ เห็นบ่รถใหญ่นะ อยากขี่บ่ เด้ พี่ชี้
ใช้รถใหญ่นะ ใช้รถใหญ่นะครับ
ชี้ โอ้ย ขนาดเห็นรถใหญ่ เขาใส่ล้อหลังแบบยกกันนี่เลยเนาะ
ล้อลอย มันถูกเต็มที่
ดูขี้ตมเต็มที่ ดื่ม เบิ่งให้ได้เบิ่งเขา ถามเขาเบิ่ง เออ เบิ่งเขา
อากิ อากิ อ้าย ฮ้อน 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 ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนบ่ ฮ้อนแฮง เสียงเฮ็ดใส่รถเด้ รถใหญ่เด้ ລົດໃຫຍ່ເດ້ລູກ ຊີ້ເບິ່ງດູລົດ ໄດ້ເຫັນບໍ່ລົດນະ ວ້າຍ ບໍ່ປາກ.
ເພິ່ນບໍ່ປາກອີກເດ້.
ເບິ່ງເຊີຍ.
ມັກເບິ່ງແຫຼະ ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນລົດໃຫຍ່ເຂົ້າມາຖຽງນາ.
ໄດ້ລົດເດ້.
ໄປຫັ້ນມານີ້ກໍເຫັນຢູ່ດອກ ແຕ່ຢູ່ນາບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຫັນ.
ບໍ່ປາກ <laughs> ອ້າຍ ເບິ່ງຫຍັງເດ້ ຊິວ່າ ມາວ່າຫຍັງ.
ກະຕຸກລະເທົ່າໃດເກາະ?
16 ບາດ.
16 ບາດ.
ຕຸກລະ 16 ນະ.
ບາດນີ້ດີຄືກັນເນາະ.
ຕຸກລະ 16 16 ບາດ.
ນະ ຍໍຂຶ້ນເລີຍ.
ເອີ ຍໍໄດ້ແລ້ວໄດ໋.
ໄອ້ຕຸກເດ້ລູກ ຕຸກເດ້ ເດ້ ແຕ່ຕຸກຄະແນນມັນກົດບໍ່ໄດ້ ມັນຈະໄດ້.
ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພົບກັນຄລິບໜ້າ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ມາເບິ່ງມາຊົມ. ທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຕົກເດ້ ນ້ອງຕົກເດ້. ນອນກິນນົມມາ ນີ້ ເອົານົມ ນົມໃຫ້ນ້ອງກິນແດ່. ຕົກ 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 ອະຕຶງ. ເອົາບາແພມາລູກ ບາແພມາ ແມ່ໃສ່ນົມກິນນີ້. ນ່າ ຮູ້ຈັກເທົ່າໃດນະ. ນອນລົງ ກິນນົມບັດນີ້.